เรามาดูช่างซ่อมจักรยานยนต์ที่ขอนแก่นเขาไอเดียเจ๋งครับพี่แซม
อืม หนึ่งเดียวในโลกเลยนะเขาบอกว่า
อ่าเขาบอกว่าเป็นชิ้นเดียวในโลกเลยนะเขาไปสร้างรถไม้โบราณจากเขาเรียกได้ว่าวัสดุที่เหลือใช้จากการซ่อมแซมจักรยานยนต์ของเขานะครับ
ครับ ครับ
เจ้าตัวตอนนี้ขอยื่นจดสิทธิบัตรแล้วด้วยนะครับ พร้อมหวังจะยกระดับให้เป็นสัญลักษณ์คู่เมืองขอนแก่นเดี๋ยวพาไปดูเรื่องนี้กันด้วยครับ
ครับ
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบร้านซ่อมรถจักรยานยนต์ไม่มีชื่อนะครับ
ครับ
เป็นร้านกันอยู่ตามพื้นที่นี่แหละนะครับ ตั้งอยู่ริมถนนอำมาตย์เขตเทศบาลนครขอนแก่น
ครับ
หลังไปพบกับรถไม้โบราณที่จอดอยู่หน้าร้านเนี่ย
อืม
ที่กำลังผลิตอยู่เลยนะครับ แล้วก็ทั้งที่ผลิตแล้วเสร็จเนี่ยพร้อมขับขี่นะ
ครับ
ท่ามกลางความสนใจของพี่น้องชาวขอนแก่นคนที่เขาสัญจรผ่านไปมาแล้วก็นักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติด้วยนะครับ
ครับ
ต่างให้ความสนใจในการแวะเวียนมาชมรถดังกล่าวโอ้โห
เออ โอ้นึกขับใครขับได้จริงๆนะ
ดูไกลๆนี่เหมือนซื้อมาเลยนะ อันนี้คือซ่อมมาจากวัสดุเหลือใช้นะ
จริงๆ อ่าจริงๆในเชิงอนุรักษ์นะต่อยอดทำเป็นรถนำเที่ยวรอบเมือง
เออ ครับ สวนสัตว์หรือว่ารอบเมืองขอนแก่น
ทำเป็นรถนำเที่ยวรอบเมืองอ่า
รอบบึงแก่นนครอย่างเงี้ยน่าสนใจนะ
ใช่นะฮะ
เขาก็บอกนะครับว่าเนี่ยวัสดุที่นำมานี่นะครับเอามาจากสิ่งที่เหลือใช้แล้วนะครับ
ครับ
โดยช่างเองก็คือคุณลุงหวินเนี่ยนะครับคุณวิทยาหรือลุงหวินเนี่ยมายืนยงอายุ
ครับ
ห้าสิบหก ปี
ครับ
ลุงหวินเขาบอกเขาว่าเป็นเจ้าของร้านซ่อมจักรยานรถจักรยานยนต์ไม่มีชื่อตั้งอยู่ที่เลขที่
อืม
สี่สิบเก้าทับสิบเอ็ด ที่ถนนอำมาตย์เนี่ยนะครับ
ครับ
ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นเราเนี่ยแหละครับ
ครับ
ก็เป็นคนสร้างรถไม้ขึ้นมาทั้งหมด มาบอกกับทีมข่าวเราว่าหลังจากจบแค่มศสามนะ
อืม
มาเกือบ สี่สิบ ปีที่ผ่านมาก็เปิดร้านซ่อมรถจักรยานยนต์เป็นอาชีพหลักเลยนะ
ม มสสามนี่มันเทียบเทียบกับปัจจุบันไม่เวอร์เลย
เออ มศสามก็ประมาณสัก
มสามไหม
มสามใช่มัธยมต้น
เออ เออ
พอจบมัธยมต้นลุงวินก็มาเอาดีด้านการซ่อมรถอ่าเขาบอกว่าความเชี่ยวชาญนี่มีมากว่า
เออ
สี่สิบ ปีแล้วด้วยนะครับ ก็เปิดร้านซ่อมรถจักรยานยนต์เนี่ยหาเงินเลี้ยงครอบครัวครับ
ครับ
โดยยึดเป็นอาชีพซ่อมรถมาโดยตลอดนะครับ เพราะว่าตัวเองรักแล้วก็ชื่นชอบในเครื่องยนต์
ครับ
ขณะเดียวกันเนี่ยก็มีความชื่นชอบฝังใจมาตั้งแต่เด็กนะ
อืม
คือการจะต้องเอาไม้เนี่ย
อืม
เอารถไม้มาขับขี่ตอนแก่ให้ได้สักคัน ฝันไว้
เออ
เป็น inspire ตั้งแต่เด็กๆว่าเออฉันอยู่ในวงการยานยนต์นะจะต้องมีรถไม้แบบนี้ให้ขี่ก่อนที่จะลาโลกนี้ไปสักคันเนี่ยนะสุดท้ายก็เป็นจริงครับ
อ่าฮะ อืม
คุณลุงวินก็เลยคิดต่อยอดจากแรงบันดาลใจเนี่ยพี่แซม
นี่ล้อก็ล้อล้อมอเตอร์ไซค์เลยนะมีดิสบงดิสเบรก
แล้วก็โอ้ ล้อมอเตอร์ไซค์ ใช่
อืม
แล้วคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าราคาเนี่ยถ้าขายกันจริงๆเนี่ย
อ่ะ
หลายแสนนะเขามีการสำรวจด้วย
เหรอ โอ้โห
แต่ที่จริงคุณไม่ขายคุณลุงไม่ขายคุณบอกว่าเดี๋ยวเตรียมทำให้ทางหน่วยงานที่สนใจนะ
อืม
ต่อยอดเป็นรถนำเที่ยวอย่างที่เราบอก
หนึ่งเดียวในโลกอ่ะเออขายทำไม
เออ แล้วคุณลุงที่แบบโอ้โห คือ create นะ
อืม
แล้วดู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 เขาเรียกว่าอะไร ดูน่านั่งมากเลยนะ
นะ
อืม
อืม
นะเนี่ยเขาก็บอกนะครับว่า วิธีแรกเริ่มที่เอามา ผสมผสานจนผลิตอ่าเป็นกระบวนการต่างๆเนี่ยเริ่มคิดมาตั้งแต่ต้นปีนะ
ครับ ครับ
ก็คือสะสมไม้เก่าๆนี่แหละนะที่ถูกทิ้งขว้างตามทางต่างๆ
อืม
คนไม่ได้เห็นคุณค่าเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ไปขอเอาบ้างหรือว่าไปเก็บเอาตามทางบ้างนี่นะครับ สะสมเป็นเป็นไม้มาก่อนเป็นคลังไม้มาก่อน
อ่า
แล้วก็เอาเริ่มมาประกอบวางแบบนี้นะครับ เป็นรถจิ๊บขนาดเล็ก ใช้เวลาสร้างกันอยู่ ห้า เดือน
ครับ
อ่าปัจจุบันได้ให้หลานชายในขับขี่ พอรถคันดังกล่าวปรากฏต่อหน้าสาธารณชนทุกคนว้าวกันใหญ่เลยขอถ่ายลงถ่ายรูปลงโซเชียล
อ่า เออ ใช่ใช่
อะไรอย่างนี้ มาสอบถามขอซื้อไปในราคา หกหมื่น บาท
เออ
อ่าซึ่งการสร้างรถทั้งหมดเกิดจากจินตนาการแล้วก็สิ่งที่จดจำในอดีตเท่านั้นนะครับเกิดจากความชอบไม่มีรูปแบบตายตัว
ครับ อืม
คือคุณผู้ชมอยากจะได้แบบไหนเนี่ยลุงหวินแกจัดให้ได้ หรือว่าลุงหวินแกบอกว่าจินตนาการนะแบบไหน
ครับ นี่สมัยคุณลุงนี่รถแบบนี้เนี่ยนะเออวิ่งกันเกิน
อืม ใช่ ใช่ใช่ใช่
เออคือกระบะก็ต้องเป็นกระบะเนี่ยหัวใหญ่ๆโตๆเออ
กระบะ ถูก แล้วไม้นี่มันเป็นไม้เนื้อแข็งที่พอพอพอไปสัมผัสเนาะมันเหมือนเราได้นั่งรถโบราณแล้วมันก็รู้สึกอีก
อ่าฮะ อ่าใช่
feel หนึ่งเลยนะ
ใช่
เออโครงสร้างตัวรถนี่เขาบอกว่าทำจากเหล็กแข็งทั้งคันด้วยนะครับ
ครับ
จากนั้นจะเอาไม้ยางพารามาปิดทับโครงเหล็ก เกียร์ก็ใช้เกียร์รถเก๋ง
อืม อืม
อ่ามีพวงมาลัยรถเก๋งมาใช้ด้วย สั่งซื้อจากเชียงกง
อืม
ซึ่งเป็นของคุณภาพดีแต่คนก็ไม่ค่อยเห็นค่าเท่าไหร่เนี่ยนะครับเครื่องยนต์ที่ใช้เป็นเครื่องยนต์ใหม่นะครับ
อ่า เชียงกง ครับ
อ่ารีฟานขนาดประมาณ สองร้อยห้าสิบ ซีซีทุกคัน
โอ้สองร้อยห้าสิบซีซีเลยนะ
อ่า ถูกต้องเร็วเหมือนกันนะ
อ่าประมาณรถยนต์ก็ประมาณสี่สิบหกสิบ
เออนะ อ่าใช่ใช่การสร้างรถมาแล้วก็นะครับตอนสร้างเนี่ยก็สร้างไปจากเวลาว่างที่เหลือจากการซ่อมรถเป็นงานหลักเนี่ยนะครับ
อืมฮึ
แล้วก็แต่ละคันก็อย่างที่บอกไปใช้เวลาร่วมๆห้าเดือนก็จะแล้วเสร็จ ลูกค้ามาดูก็ชมการสร้างของคุณลุงหวินเนี่ยบอกว่าโอ้โหสร้างได้ดีมากคุณหวินบอกนะครับว่าหลังจากจำหน่ายคันแรกไปคันที่สองก็มีอดีตข้าราชการครูมาจ้างให้สร้างอีกหนึ่งคัน
อ่า
เป็นรถไม้โบราณทั่วไปราคาอยู่ที่ หนึ่งแสน บาทครับก็มีการใส่เครื่องยนต์ขนาด
ครับ
สองร้อยห้าสิบ ซีซีขณะนี้กำลังจะสร้างคันที่สาม สี่ ห้า นะให้กับชาวต่างชาตินี่ออเดอร์มา
โอ้โห เออ
มาออกรายการของเรานี่ออเดอร์เพิ่มอีกแน่นอน
อืม
นะไปกันได้ที่ถนนอำมาตย์เขาบอกว่า
พูดได้ไหมว่าเป็นรถยนต์
รถ
handmade
น่าจะได้นะ
แกแกทำมือเลยเนี่ยไม่ของคือ
ทำมือเลยเนี่ย เหลือแต่เครื่องยนต์ที่ไม่ได้ทำเอง
<laughs>
นะเออ
เออ
นอกนั้นเนี่ยแบบโอ้โหเกือบจะทุกขั้นตอน
ไม่คืออย่างอย่างการผลิตรถยนต์เนี่ยเขาต้องอาศัยหุ่นยนต์ในโรงงานนะเคยดูนะเคยดู YouTube นะ
เออ ใช่ไหมเออ ใช่
เขาก็มีเออผลิตมีหุ่นยนต์มีส่วนของหุ่นยนต์ส่วนประกอบถึงจะใช้คน
อืม ครับ อืม ครับ
อันนี้คือแบบขึ้นโครงอะไรนี่ก็ต้องมาเอาเหล็กมาออกเอิกอะไรกันเป็น
อืม ต้องใช้ความรักพอสมควรนะแล้วก็ทุ่มเทมาห้าเดือนนะครับ
คือแกไม่มีแบบแปลนอะคิดดูว่าแก
ไม่มีแบบสร้างจากโอ้โห
แกจะมารู้ได้ไงว่าเออ
ถอดแบบจากไอเดียในสมองว่างั้น
ตัวโครงตัวถังต้องขึ้นอะไรยังไงความกว้างเออ
อืมโครงเพลาต่างๆนะน้ำหนักจะบรรทุกยังไง เนี่ยนะครับ ตอนนี้ก็เตรียมนะครับที่จะไปจดทรัพย์สินทางปัญญาแล้วด้วยนะครับ
ไปล้างปี ครับ
จดลิขสิทธิ์กำลังเตรียมที่จะส่งไปที่กรมทรัพย์สินทางปัญญา
อืม
ขอจดลิขสิทธิ์เป็นของตัวเองเร็วๆนี้
ยี่ห้อเขาเลยนะโบราณการ
โอ้ หวินคา
นี่นี่เนี่ยโบราณการอ่า
โบราณการเอาเป็นยี่ห้อเขาใช่ไหมเออตั้งใจจะสร้างรถไม้เป็นรถประจำขอนแก่นด้วยนะครับ
อ่า อืม
ก็จะให้ลูกหลานแล้วก็แขกบ้านแขกเมืองที่มาเที่ยวชมเมือง ก็จะได้นั่งรถของลุงหวิน
อ่า
ต่อยอดเป็นไอเดียที่จะขยายผลสู่ธุรกิจการท่องเที่ยวต่อไปด้วยเขาปรบมือให้ดังๆกับความตั้งใจ
ครับ
บางคนฝันอย่างเดียวไม่ได้ลงมือทำนะ ก็จะเสียดายโอกาสนะคุณลุงวินบอกว่าครั้งสักครั้งในชีวิตนะขอสร้างแต่ความชอบนี้ตอนนี้มีคนมาชื่นชอบด้วยเยอะแยะมากมายเดี๋ยวเราเน้นย้ำ
ใช่ อืม อ่าฮะ
location สักเล็กน้อยคุณผู้ชมจะได้ไปชมได้นะครับ
อยู่ที่ไหนเอ่ย
อยู่ที่ถนนอำมาตย์นะครับ ไปที่ถนนอำมาตย์ก็น่าจะถามได้ระแวกนั้นตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
อืม ครับ
เลขที่ สี่สิบเก้าทับสิบเอ็ด นะครับ หรือถ้าใครไปไม่ถูกก็มาถามในแฟนเพจ
อ่า
Facebook เราได้
อ่าใช่นะฮะ
จะแชร์ location ให้ว่าลุงหวินอยู่ที่ไหน
ครับ
ใครอยากได้สักคันจะได้ไปสั่งซื้อ แต่คาดว่าออเดอร์น่าจะถึงปีหน้า
อื
<laughs> นะ
ม
เพราะว่าสร้างคันหนึ่งก็ ห้า เดือนแล้ว